ครับ วันนี้เฮามาต่อค่าวภาษากำเมืองต่อนะครับ ก็ได้ไปขึ้นไปอยู่เจ็ดบทป๋ายแล้วนะครับ ขึ้นไปบทตี้ 8 วันนี้ก็จะเป๋นบาทตี้ 2 ของบทตี้ 8 นะครับ ของเดิมก็มีอยู่อย่างเอี้ยนะครับ เอามาดูก่อนนะครับ กำเมืองภาษาล้านนาเฮานี้ ปูนดีใจ๋ขึ้น จื้นมื่นม่วนหู สำเนียงเสียงเพราะ หยอกเยาะลื่นลือ ใค่ฟังมาจู ปู๋สาดใก้ใก้ เริ่มจากกะขะ กะขะงะไอ จดจ๋ำเหียไว้ อย่าจ๊า วรรคสองจะชะ จะชะยะขวา มาใส่ถ้อยเรียงกำ ละตะละนะละทะจือจ๋ำ ละทะละบำดะห้ำต๋ามถ้อย วรรคสี่ตะทะ ตะทะนะ ฮ้อย ต๋ามฮีตฮ้อยเก่าเนิน วรรคห้าปะผะ ปะผะมะทะลืน เผินแต่ใบกำเมืองของเก่าป้ออุ๊ย ดุยดุยฟังเสียง อันว่าสำเนียงโบราณเก่ากี้ สังพ่องกำเหลืออู้เหียตี้นี้ กำกึ๊ดดีป๋องแต๊ เฮ่งพร่ำสอนเอาต๋อนอุแว กอกหูอ้อแอกำไตป้อแม่ล้วน หน้านวลต๋าใส ลืมเจื้อจาติยาย ไหลลงลิงลู ภาษาอื่นเขาเอามาจื้นสู้ ดูแควนสำเนียงป้ออุ๊ย กั๋วจะไปไก๋บ่ได้ขุดคุ้ย เพียงแต่มาอู้ดาฟัง ลืมเก่ายอดมอน ลืมก่อนลืมหลัง ยังมาลุงลัง หมู่พวกสูเจ้า ภาษาอื่นใดไล่เลียงปอเข้า ต๋อนใหญ่ก็เอาแล้วกะ สายเลือดเมือง อย่าเคืองเลยนะ ตำบ่ถูกต้องประเวณี ถ้าจะลืมกึ๊ด งำงืดดีหลี ควรเปิงดี บ่สังสรรค์อู้ อะไรทำไมสามวัยจื้นสู้ ยังมาอินดูเจ็ดล้ำ บ่มีเปื้อนฝูงสุงสิงกากำ จึงเกิดปมด้อยต๋ามมา อู้เมืองบ่จัด เหมือนหัดอู้จ๋า ไตปนล้านนา จะเหลี่ยมจะเกียม สมองนั้นกานึกว่าแหลมเหลี่ยม ตี้แต๊ก็คนเมือง ลืมจาติเจื้อง หน่อเนื้อคำเหลือง มาลืมสำเนียง เสียงสวรรค์เจ้า เสียงโทเมืองคือเสียงฮากเหง้า สดใสเรื่องราวม่วนเพาะ มะเขืองสะบัดขัดอย่างใดเนาะ สลิดแต๊ลือคำใบ นะครับ วันนี้เฮาจะมาต่อแถมบาทนึ่งนะ ก็คือบาทนี่นะครับ บาทก้อม หันก่อ ค่าวมันมีอยู่สามบาทเต้าอั้นนะครับ ค่าวตี้ใจ๊ดำเนินเรื่องราวนะ มันมีอยู่สามบาทเต้าอั้นนะครับ วันนี้ก็จะเป๋นบาทก้อมนะครับ เอามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ หันก่อครับ จบด้วยบาทต้นนะครับ อันนี้มันบาทตี้ 8 นะครับ อันนี้มันเป๋นบทตี้ 8 แล้วนะครับ บทตี้ 8 บทตี้ 8 มันก็คือ บาทสลัดลงนะครับ หันก่อ แล้วก็มาบาทตี้ 2 นี่ก็คือบาทก้อมนะครับ บาทตี้ 3 ก็คือบาทสลัดขึ้นนะ มันยังมีค่าวอี้หมุนเวียนกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ หันก่อ วันนี้ก็จะเป๋นบาทก้อมนะครับ บาทก้อมก็ลงเสียงโทพิเศษนะครับ มะเขืองสะบัดขัดอย่างใดเนาะ สลิดแต๊ลู่คำใบนะ บาทก้อมเนี่ยคือบาทเดียว ค่าวบาทเดียวนะครับ ค่าวบาทเดียวก็ตั๋วอย่างเช่น สาวฮับเจ๊า กิ๋นข้าวห่อต๋อง บ่าวเตียวกอง กิ๋นจิ๊นไก่ต้ม กิ๋นจิ๊นไก่น้อย อย่างนี้นะครับ มันมีบาทเดียวนะ ค่าวบาทเดียวนะ เนี่ยนะ เอามาต่อเลยนะครับ อันนี้มาต่อ จะ จะว่า จะว่า จะนะครับ ตั๋วนี้ก็คือตั๋วจะแล้วนะครับ บ่ต้องไปใส่ไม้กะเลย อย่างอี้แล้วนะครับ ก็จะแล้วนะครับ จะ จะว่า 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 ใจ๊ไม้ก๋าวงนะ ตั๋ววะนะครับ จะว่าไปนะครับ ไป หันก่อครับ ไป ถ้าเฮาใจ๊ตั๋วปะใส่ มันก็เป๋นไปไปเนี่ยนะครับ มันเป๋นตั๋วปะนะครับ มันโดนไม้ไก๋ มันก็ไปไปตวยนะ มันตึงเสียงจัตวาตึงกู้นะครับ เพราะนั้นเฮาใจ๊ตั๋วปะนะครับ มา หันก่อ ตั๋วปะ อันนี้มันตั๋วปอปาเหมือนกั๋นนะครับ มันเป๋นตั๋วปะนะครับ อ่านว่าไปนะครับ เฮามาเทียบ เอาตั๋วพอพานมาเทียบในภาษาไทยบ่ได้นะฮะ แล้วมันกั๋วว่าเป๋นไพ บ่ใจ้นะครับ มันไป มันตั๋วปอ ตั๋วปอเนี่ย ในภาษาล้านนามันมีอยู่สองตั๋วนะครับ มันมี อันนี้ตั๋วปะนะครับ อ่านว่าไป ไปนักนะครับ นัก จะว่าไปนัก นักเสียงตรีนะครับ นักเสียงตรี เสียงตรีต๋ายนะครับ เสียงตรีสั้น เสียงตรีต๋ายก็ถือว่าเป๋นเสียงตรีนะครับ ถือว่าเป๋นเสียงตรีนะครับ อันนี้มันสระไอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาสระไอตรงนี้นะครับ อันมัก อัน อันมัก มัก มัก อันนี้ก็มักเนี่ย ใน ข้อตกลงปฏิวัติปี๋ 28 เปิ้นบอกว่า อันมันมีไม้กักละ มัก บ่ต้องใส่ไม้กะก็ได้นะ นักนี่ก็เหมือนกั๋นนะครับ มันก็เหมือนกั๋นนะ เฮาจะใส่บ่ใส่ก็ได้นะครับ เมื่อมันใส่ไม้กักแล้ว มันอย่างนี้นะครับ มัก แต่อันนี้มันมีตั๋วอย่างนะ ตั๋วมัก ตั๋วจัก อย่างนั้นนะ มันมีตั๋วอย่างในนั้นนะครับ เฮาก็บ่ใส่ก็ได้นะครับ มัก มัก อันมักของ ของใผ ใผเสียงจัตวาก็ใจ๊ตั๋วผะนะครับ ตั๋วผะกู้กับตั๋วไหน ตั๋วพะนะครับ หันก่อ มันกู้ของเปิ้น เปิ้นมีนะครับ ตั๋วอักษรสูง อักษรต่ำนะครับ บ่ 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 ความจริง อย่างเงี้ยนะครับ บ่ บ่ไม้ บ่ไม้ ความจริงมันจะต้องมีไอ้ตั๋วอะกั๋นยอดนี่มันตั๋วนะครับ อันนี้เป๋นโบราณเปิ้นถือว่าเป๋น อย่างอี้เป๋นบ่อน้ำไปเหียนะครับ เปิ้นตัดตั๋วนี้ออกไปแบบเป๋นตั๋วพิเศษอะครับ มันอย่างอี้ตัดออกไปมันก็ตั๋วนี้เป๋นบ่อไม้ อย่างอี้นะครับ โบราณเปิ้นเขียนมาอย่างอี้นะครับ เฮา ผมก็บ่ฮู้จะว่าใดแล้วนะครับ เปิ้นเขียนมาอย่างใดก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับ บ่ฮู้นะครับ ฮู้ ฮู้นี่มัน ในโบราณเปิ้นเอาตั๋วละนี่แตนนะครับ เขียนตั๋วละแตนนะครับ ฮู้นะครับ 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 บ่ฮู้ความ ความได้ยินเสียงความแล้วมันนึ่ง ตั๋วคะนะครับ ต้องตั๋วคะนะครับ บ่ใจ้ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะมันก็เป๋นความไปนะครับ ความนะครับ ตั๋วนี้มันมีวะ ตั๋วกล้ำนะครับ ตั๋ววะ ตั๋ววะมากล้ำนะครับ ความ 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 บ่ฮู้ความใน ใน ในก็ มันมีไม้ไก๋ตั๋วเดียวนะครับ ในภาษาล้านนานะครับ ใน ในนะครับ มันบ่มีไม้ม้วน ไม้สระไอ มาลัย ไม้ม้วนอะไรนะ มันมีไม้ไก๋ตั๋วนี้ตั๋วเดียวนะครับ ก็คืออย่างเอี้ยนะครับ เฮาก็เขียนแบบเอี้ยแหละครับ ทีนี้ หันก่อ ในสัมผัสกับใผแล้วนะ ต่อไปนี้ลงเสียงโทพิเศษนะครับ ช่วงนี้บ่สัมผัสก็ได้นะครับ ในตั๋วนี้นะ ในช่วงไอ้วรรคตี้ 3 ตี้ 4 เนี่ย บ่สัมผัสในนี่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสัมผัสได้ก็ดีนะครับ ใจ๋สู ใจ๋สู บ่ฮู้ความใน ใจ๋สู ใจ๋สู เจ้า เจ้า เจ้านี่มันต้องมีไม้ซัดเนี่ยนะครับ ถ้าบ่อั้นมันจะเป๋นไม้โก๋วลีนะครับ เจ้า เจ้าโทพิเศษแล้วนะครับ เอ้า มันต้องมีแหมตั๋วนะครับ เจ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก็เสียงโทพิเศษนะครับ ใจ๊ตั๋วหะนะครับ หันก่อครับ เฮ้ยนะครับ เสียงโทพิเศษใจ๊ตั๋วหะนะครับ เสียงตรีเฮ้ย เฮ้ยก็ใจ๊ตั๋วหะนะครับ ตั๋วหะนะครับ อันนี้เฮ้ยนะครับ เฮ้ย เจ้าเฮ้ย เจ้าเฮ้ยก็ใจ๊ตั๋วหะนะครับ เสียงโทพิเศษนะ หันก่อครับ ทีนี้เฮามาแป๋งเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ก็คือก๋านตี้ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ เขียนประกอบกำกับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ เพราะว่าบางสระบางตั๋วมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ในภาษาไทย ในภาษาล้านนานะ เฮาก็จะต้องเขียนไปต๋ามนั้นนะครับ ก็เอาภาษาไทยเป๋นหลักนะครับ จะนะครับ อย่างอี้นะครับ ในภาษาไทย ในภาษาล้านนาเปิ้นบ่มีสระอะนะครับ แต่เฮาเขียนเป๋นอย่างอี้ในภาษาไทยเปิ้นก็อ่านเป๋นจอได้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาใส่สระอะไปหน่อยนะครับ จะนะครับ จะว่า จะว่าไปนะครับ ตั๋วเนี้ยไปยืมตั๋วพอพานนะครับ มาเป๋นตั๋วปะนะครับ อันนี้ตั๋วปะนะครับ บ่ใจ้ตั๋วพอพานนะครับ ตั๋วปะ จะว่าไปนักนะครับ นัก นัก อันนี้ตรงตั๋วแล้วนัก อันนะครับ อัน อันมักนะครับ หันก่อ มัก มักตั๋วนี้มันบ่มีกอไก่นะครับ ตั๋วกะนะครับ หันก่อ ไม้หันอากาศนี่แตนตังไม้หันอากาศตังไม้กักอะ มันเป๋นไม้กักครับ ไม้กัก ก็ไม้กักก็คือมีกอไก่ตวยนะครับ ก็ตั๋วกะตวยนะครับ ก็ใส่อย่างนั้น มักนะครับ ของ ของใผ ใผ บ่ฮู้นะครับ บ่ฮู้เนี่ยตั๋วละนะครับ เอาตั๋วรอเรือมาแตนนะครับ แต่อ่านเป๋นฮู้นะครับ ฮู้นะครับ ในภาษาจาวบ้านทั่วไป ตั๋วละนี่แตนตั๋วหะนะครับ อ่านเป๋นฮอนะครับ ฮู้นะครับ ภาษาทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป๋นภาษาบาลีนะครับ ต้องอ่านเป๋นตั๋วรอเรือนะครับ อย่างเช่นนะครับ รัตติญา รัตติญา หันก่อครับ อย่างเช่น รัตติญา นี่เป๋นความฮู้พิเศษไปนะครับ รัต บ่ได้เขียนเมินแล้ว เขียน รัตติญา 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 หันก่อ รัตติญา บ่แปลแล้วนะครับ รัตติญานะครับ รัตนะครับ อ่านเป๋นรัต บ่ใจ้ฮัตนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ รัตติญา มัน อันนี้เป๋นภาษาบาลีนะ เปิ้นอ่านออกเสียงรอเรือนะครับ รัตติญา แต่ถ้าเป๋นภาษาจาวบ้านอี้ อ่านออกเสียงเป๋นฮอนกฮูกนะครับ ฮู้นะครับ ฮู้ความนะ ความ ยืมตั๋วคอคนนะครับ มาเป๋นตั๋วคะนะครับ ความนะครับ ความในนะครับ ใน ใจ๋ สู เจ้า หันก่อ เจ้า เจ้านะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ เฮาเขียนเฮาก็บ่ต้องเอาไม้พัด ไม้ซัดนี่มาแล้วนะครับ มันประกอบกับ บ่หื้อว่ามันเข้าใจ๋ผิดว่าเป๋นไม้โก๋บาลีอี้บ่ได้นะครับ เฮามาเขียนเป๋นปริวรรตแบบสองแล้ว เฮาก็บ่ได้เอามานะครับ แต่ถ้าเป๋นแบบนึ่งเปิ้นเอามาหมดนะครับ แบบนึ่ง แบบตี้นึ่งนะครับ เพราะว่าเปิ้นจะต้องบันทึกทุกตั๋วอักษร ทุกตั๋วสัญลักษณ์นะครับ ทุกตั๋วสระนะครับ เฮ้ยนะครับ เฮ้ย อย่างอี้นะ หันก่อฮะ เฮ้ย เฮ้ย ในภาษาไทยเปิ้นบ่มีไม้กิ ไม้กี่นะครับ เปิ้นเฮ้ย เปิ้นเขียนอี้นะครับ เฮามาใส่ไม้กิอี้ มันอ่านบ่ออกแล้วครับ มันจะเป๋นอะหยังบ่ฮู้นะครับ มันจะอ่านเป๋นอย่างใดบ่ฮู้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็เขียนเต้าอี้นะครับ หันก่อครับ เฮาเขียนเป๋นภาษาไทยเป๋นหลักนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ ผสมกั๋นไป ทีนี้เฮามา เฮาอู้เถิงภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สามนี่นะครับ นะ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ มาสะกดเขียนต๋ามกำอู้นะครับ ภาษาล้านนาตางบนปู๊นนะครับ เสียงออกมาอย่างใดเฮาหูฟังนะครับ หูฟังแล้วก็บันทึกไปต๋ามนั้นนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ มันก็มีข้อจ๋ำกัดพอสมควรนะครับ เพราะว่าระบบก๋านผันเสียงของภาษาไทยกับภาษาล้านนานั้นมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ภาษาไทยเปิ้นมีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา กา กะ ก้า ก๊า ก๋านะครับ มีอยู่ห้าเสียงนะครับ ในภาษาล้านนานั้นเปิ้นใจ๊ตั๋วกอไก่เนี่ย ตั๋วกอเนี่ยเปิ้นมีอยู่สองตั๋ว ตั๋วกะ ตั๋วกะนะครับ มีไม้เยาะ ไม้ซัดกับไม้เอก ไม้โทเนี่ยครับ มาสลับกั๋นเยาะกั๋นซัดไปได้หกเสียงนะครับ กา กา ก้า ก้า นะครับ มา หันก่อ มันมีโทพิเศษมาเป๋นตั๋วนะ ก๊า ก๋า หันก่อ หกเสียงนะครับ มันได้หกเสียง เพราะฉะนั้นมันก็จะไปบ่ตรงบ่ตัดกั๋นตี้เสียงโทพิเศษนั่นแหละครับ มาอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไปสับสนกั๋นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในภาษาไทย เฮาเอาภาษาไทยมาเขียนแล้วมันก็จะเขียนบ่ได้ตรงนะครับ เพราะว่าในภาษาไทยเปิ้นบ่มีเสียงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก๋านเขียนเสียงนี้มันก็จะต้องดัดแปลงกั๋นนะครับ เฮาก็ก้อยว่ากั๋นไปนะครับ ดู แล้วก็สำหรับตั๋วชุดยอยักษ์ก็เหมือนกั๋นนะครับ ในชุดนี้บ่มีนะครับ เฮาก็ว่าไปเลยนะครับ เอา จะนะครับ ได้ยินเสียงจะแล้วนะครับ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าจะนะครับ เสียงเอกนะครับ เพราะฉะนั้นจะกั๋นเนี่ยได้ครับ ใส่ไม้จัตวาเปิ้นเนี่ย จะนะครับ จะว่า ว่านี่มันตรงนะครับ จะว่าไปนะครับ ได้ยินเสียงไปแล้วนะครับ ไปมัน ภาษาไทยมันต้องใจ๊ปอปลาเขียนนะครับ ไป จะว่าไปนักนะครับ นัก นักละ อันไหนตรงไว้ก็เขียนไปนะครับ อันมัก อันมัก ของ อันไหนตรงไปก็เขียนไปนะครับ ของใผนะครับ ใผในภาษาล้านนานี่ ในภาษาไทยเปิ้นใจ๊ไม้ม้วนนะครับ นี่ ใผ บ่ฮู้นะครับ บ่ฮู้นะครับ ได้ยินเสียงฮู้แล้วมันต้องใจ๊ฮอนกฮูกนะครับ ฮู้นะครับ บ่ฮู้ความ ความในภาษาไทยเปิ้นใจ๊คอควายนะครับ ความ ความใน ในเปิ้นใจ๊ไม้ม้วนนะครับ ในภาษาไทยนะครับ ใจ๋นะครับ ใจ๋ ใจ๊ไม้ม้วนนะครับ แต่มันเป๋นเสียงสามัญนะครับ ใจ๋ เพราะฉะนั้นเป๋นใจ๋ก็ใส่ไม้จัตวาเข้าไปเนี่ยครับ สูนะครับ สู สู ทีนี้เราก็มาเจอตั๋วเจ้าปัญหานะครับ เจ้าเฮ้ย เสียงโทพิเศษติดกั๋นเลยนะครับ เจ้านะครับ เอาไปกำกู้แล้วครับ เฮ้ยนะครับ เฮ้ยนะครับ เจ้าเฮ้ยนะ เจ้าเฮ้ยนะ อันนี้ในภาษาไทยเปิ้นอ่านได้แค่ เจ้าเฮ้ย เจ้าเฮ้ยนะครับ เสียงโทปกตินะครับ อันบนนี่นะครับ ภาษาล้านนาเนี่ยนะ ตั๋วจะตั๋วหะเนี่ยนะครับ หันก่อ โดนไม้ขอจ๊างเข้าไปนะครับ เจ้าเฮ้ย เสียงโทพิเศษนะครับ เจ้าเฮ้ย หันก่อครับ อันภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่แหละครับ แบบตี้สองนี่ยืมตั๋วจอจานมาเป๋นตั๋วจ๊ะนะ ยืมตั๋วหอหีบมาเป๋นตั๋วหะนะครับ โดนไม้ขอจ๊างไปอะ เจ้าเฮ้ย หันก่อครับ ตวยกั๋นว่า เพราะว่าแบบตี้สองนี่ใจ๊หลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะครับ เพราะว่าไส้ในนี่ปรับเทียบเป๋นภาษาล้านนาไปหมดแล้วนะครับ ตั๋วจะ ตั๋วสะ ตั๋วหะนะครับ ตั๋วคะนะครับ ตั๋วละนะครับ หันก่อ อันนี้บ่ใจ้ตั๋วรอเรือนะครับ ตั๋วละนะครับ อันนี้บ่ใจ้ตั๋วคอคนนะครับ ตั๋วคะนะครับ หันก่อ มันเป๋นภาษาล้านนานะครับ ในเนี่ย เฮาผ่อบ่ได้ <laughs> มันเหมือนภาษาไทยอะ มันแต่ไปปรับเทียบไปแล้วนะครับ อย่าไปเข้าใจ๋ผิดนะครับ อันลุ่มนี่ใจ๊ภาษาไทยตังดุ้นมาเขียนนะครับ มาเขียนเลยนะครับ สะกดไปต๋ามสำเนียงกำอู้ตังบนปุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องใจ๊หลักภาษาไทยอ่านนะครับ อ่านว่าเจ้าเฮ้ยนะครับ เจ้าเฮ้ย เสียงโทปกติมันบ่มีตางเขียนได้หรอกครับ คือมันเป๋นเจ้าเฮ้ย เจ้าเฮ้ย ตังบนปุ้นนะครับ บ่มีตางครับ เพราะว่าในภาษาไทยเปิ้นบ่มีก๋ำหนดวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ บ่มี เพราะว่าในเสียงภาษาไทยเปิ้นบ่มีนะครับ เสียงนี้บ่มีนะครับ มันบ่มีนะครับ แต่ถ้าจะหื้อมันมีนะ มันก็มีคือระดับเสียงตรีสั้นนะครับ มันจะเทียบกั๋นได้นะครับ แต่เปิ้น เสียงตรีสั้นนะ มันก็จะเสียงระดับเดียวกั๋นนะฮะ แต่อันนี้มันจะเป๋นเสียงยาวนะฮะ เสียงตรีสั้นมันเป๋นเสียงสั้นนะครับ มันก็คนละเสียงอย่างนั้นนะ เฮาอู้กั๋นแต๊ๆ นะ มันก็คนละเสียง แต่อู้เถิงว่าระดับเสียงเดียวกั๋นบ่ได้นะครับ เจ้าเฮ้ย แม้เขียนมาได้ยังไงอะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องดัดแปลงในส่วนนี้นะครับ ในส่วนตั๋วผมก็ได้เอาจุดประดับไว้อย่างอี้นะครับ เพื่อหื้อบังคับนะครับ ฮู้ไว้ว่านะครับ ก๋านเขียนแบบฉบับของผมนี่นะครับ ผมได้เอาจุดประดับไว้อย่างอี้ บังคับไว้ว่าฮู้ว่านะครับ มีจุดประกอบไม้โทนี่หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ไปตางบนบนนะครับ หื้ออ่านว่าเจ้าเฮ้ยนะครับ สำหรับกำอื่นๆ นะครับ บ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเปิ้นนะครับ สะกดได้อย่างใดเขียนไปอย่างอั้นนะครับ จะเขียนได้หมดกู้กำนะครับ รับรองนะครับ รับรองเขียนได้กู้กำนะครับ เพราะฉะนั้นเฮามาดัดแป๋งจุดเดียวนะครับ จุดตี้เปิ้นบ่มีเนี่ยนะ จุดตี้เปิ้นบ่ถูกต้องเนี่ยนะครับ เฮามาดัดแป๋งตรงนี้นะครับ บ่ใจ้ไปไล่ดัดแป๋งตี้เปิ้นถูกต้องแล้วนะ มันก็ไปมั่วกั๋นไปใหญ่นะครับ ไปใหญ่นะครับ หันก่อครับ ได้แล้วนะ สมมุติว่าเปิ้นอยู่โดดๆ ของเปิ้นอี้แล้วครับ อย่างนี้นะครับ จุดมุ่งหมายเฮาก็เขียน เฮาอยากจะหื้อคนทั่วไปเข้ามาอ่านนะครับ บ่ว่าเป๋นคนไทย คนฝรั่งมังค่า หรือคนเมืองตี้บ่เฮียนภาษาล้านนามานะครับ เข้ามาอ่านโดยใจ๊หลักก๋านภาษาไทยอ่านเลยนะครับ แต่ก็ยังว่ามีข้อยกเว้นอยู่สี่ห้าประก๋านนะครับ คือข้อยกเว้นก็คือกำตี้มีจุดประกอบไม้โทนี่อ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ก็คือเจ้าเฮ้ยนะ บ่ใจ้เจ้าเฮ้ยนะครับ ต้องอ่านว่าเจ้าเฮ้ยนะครับ เฮ้ยนะครับ กำตี้เป๋นยอยักษ์นะครับ ยอยักษ์โดดๆ ก็หื้ออ่านออกเป๋นเสียงยอยักษ์ล้านนานะครับ ยาก ยัง อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป๋น อย นะครับ ก็หื้ออ่านออกเป๋นเสียงออกเป๋นตางยอยักษ์ไทย อยู่ ยา ยัง อยาก อะหยังหมู่นี้นะครับ หันก่อครับ แล้วท่านจะได้สำเนียงล้านนาไปในตั๋วเลยนะครับ อ่านไปเลยนะครับ อันนี้สมมุติเราคนทั่วไปมาอ่านเลยนะครับ จะนะครับ ต้องจะนะครับ จะว่าไปนัก อันมักของใผ บ่ฮู้ความในใจ๋สูเจ้าเฮย เสียงโทพิเศษนะครับ เจ้าเฮย บ่ใจ้เจ้าเฮ้ยนะครับ เจ้าเฮย แล้วก็อันนี้แถมเสียงนึ่งนะครับ ก็คือเสียงจัตวานะครับ ไผนะครับ ไผนะครับ ถ้าเป๋นออกไปตางไทยหน่อยก็ ไผ ไผ ในภาษาล้านนานั้นน่ะ เสียงจัตวานั้นน่ะจะออกลึกกว่า ต่ำกว่า ยาวกว่าในภาษาไทยหน่อยนะครับ ของไผ มันม้วนลึก มันมีต๊องจ๊างม้วนเข้าไปอะ แต่ก็เฮาบ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังแล้วนะครับ เฮาบอกไว้ฮู้ไว้ว่าบ่ได้ว่า อ๋อ มันเป๋นอย่างอี้นะ ถ้าเฮาจะหื้อเกรดเนาะครับ สมมติว่าเป๋นเกรด A A ลบ อันนึ่ง A บวก มันก็ A เหมือนกั๋นนะครับ ก็หยวนๆ กั๋นนะ เฮาก็บ่เปลี่ยนแปลงหยังนะครับ เฮาเขียนได้เต้าอี้นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ สำหรับภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่แหละครับ แบบอี้เปิ้นบ่ได้ไว้หื้อคนทั่วไปเข้ามาอ่านนะครับ เปิ้นบ่หื้อเข้ามายุ่งเกี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่าอ่านแล้วสำเนียงจะผิดเพี้ยนนะครับ เพราะว่าบ่ฮู้จักภาษาล้านนาแล้วก็ผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป๋นตั๋วจะนะครับ ตั๋ววะ ตั๋วปะนะครับ ตั๋วนะนะครับ อันนี้มันเป๋นอักษรล้านนานะครับ ไส้ในเนี่ยนะครับ แล้วมาอ่านบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่มาก็นึกว่าเป๋นภาษาไทยก็อ่านไปต๋ามนั้น สำเนียงล้านนาบ่ได้แล้วครับ สมมติว่ามันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วนะ เข้ามาอ่านเลยนะครับ จะว่าใผนักอันมักของใผ บ่ฮู้ความในใจ๋สูเจ้าเฮ้ย <laughs> ไปแล้วครับ บ่ไหวแล้วครับ อย่างอี้บ่ไหวแล้วครับ โอ้ย ต๋ายแล้ว มันบ่ใจ้เมืองนะครับ บ่ใจ้เมือง อย่างอี้มันคอทองแดงนะครับ มันปู๊นน่ะ เฮาจะไปตางกรุงเทพฯ ปู๊นน่ะ มันเลยนครสวรรค์ไป อย่างอี้ก็ปู๊นน่ะ เลี้ยวขวาเข้าเต้านะ อ้าย ปู๊นน่ะ สดจดไปสุพรรณปู๊นน่ะนะ อย่างอี้นะ มันบ่ได้นะครับ เอาไว้หื้อคนตี้เปิ้นฮู้ภาษาล้านนาอ่านนะครับ เปิ้นก็จะฮู้ว่า อ๋อ อันนี้ภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่ เปิ้นก็จะฮู้ว่า อ๋อ ไส้ในนี่มันเป๋นอักษรล้านนานะ ใจ๊หลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะ เอาอ่านไปเลย จะว่าไปนักอันมักของใผ บ่ฮู้ความในใจ๋สูเจ้าเฮ้ย หันก่อครับ อันนี้คือสำเนียงล้านนากำเมืองนะครับ สำหรับภาษา ภาษาเก๊าเหง้าล้านนาเฮา เก๊าเหง้าเปิ้นอี้ลอ อย่างอี้เปิ้นสมบูรณ์แบบในตั๋วของเปิ้นอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเขียนได้หลายแบบนะครับ มาหลายตี้หลายตางอย่างใดก็จ้างนะ ภาษาล้านนานี่มันมีหลายถิ่นนะครับ นู่นมันลุกจากสิบสองปันนาปู้นนะครับ ไตใหญ่นะครับ เหมือนกั๋นนะครับ ล้านนากับบางตี้มันก็บ่เหมือนกั๋นนะครับ บางนิดๆ หน่อยๆ ไปพดจดไปแถวปู๊นอีสานปู๊นนะครับ ทำอีสานปู๊น มันมีหลายตี้นะครับ มันก็ผิดเพี้ยนกั๋นไปนะครับ แต่อย่างใดก็ใจ๊หลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะครับ มันก็ไปต๋ามนั้นนะครับ อย่างเอี้ยนะครับ จะว่าไปนัก มันมัก อันมักของใผ บ่ฮู้ความในใจ๋สูเจ้าเฮย หันก่อครับ บ่มีดิ้นนะครับ มันดิ้นบ่ออกนะครับ สมบูรณ์แบบในตั๋วของเปิ้น แล้วก็บอกว่าสมบูรณ์แบบในตั๋วเปิ้น แล้วจะไปเขียนอะหยังแล้วครับ สองแบบสามแบบอะครับ ก็อย่างว่านะครับ บ่าเดี่ยวนี้มันคนฮู้ภาษาล้านนามันมีน้อยนะครับ มันจะสูญนั่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฮามาจ้วยกั๋นอนุรักษ์นะครับ แถมอย่างนึ่งก็มันก็จะเปิดประตู๋สู่อาเซียนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็มีของดีของเฮานะครับ ตี้จะอวดโชว์ได้นะก็คือ ภาษาตี้อ่อนช้อย ตั๋วงามนะครับ ในโลกนี้นะครับ มีแบบเดียวนี่นะครับ ภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ ตี้ผันได้ระบบก๋านผันเสียงอะนะครับ เป๋นอย่างเอี้ยนะครับ มีไม้เอกไม้โทเต้าอั้นนะ ผันได้หกเสียงนะครับ มีตี้เดียวนะครับ ในโลกนี้นะครับ เฮามาจ้วยกั๋นอนุรักษ์นะครับ